โอเคครับ สวัสดีพี่น้องชาวแพะแกะนะครับ ทุกท่านแล้วก็ชาวคนรักวัวทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ราคาวัวราคาแพะนะครับ ก็ ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับ ผมเช็คดูใน กรมปศุสัตว์นะครับ ก็ เห็นได้ว่าแพะเราแล้วก็วัวเรานะครับ เริ่มส่งออกได้นะครับ ก็ ราคานะครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ฝั่งบ้านเรานะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเป็นราคาแพะก็เห็นที่โพสต์กันก็ประมาณ แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าภาคใต้ก็ยังเป็นร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องชาวแพะแกะแล้วก็วัวทุกท่านนะครับ สำหรับ ใครอยู่จังหวัดไหนนะครับคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับว่า ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ อยากเอามาแบ่งปันกันครับสวัสดีครับ